เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับ กับอ่า อ่า อ่างาไม้เลี้ยวเบี้ย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับจ่าเช่นเคย กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็รบกวนหน่อยนะครับ ฝากเพื่อนกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อนะครับ มานะครับกลับมาเกมกระต่ายกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ เออ แตกดีซะเหลือเกินในช่วงนี้นะครับตระกูล Fortune เกมนี้ The Best แล้วในช่วงนี้นะครับ ก็คือ The Rabbit Fortune นะครับ พี่กระต่ายน้อยค่าย พี จี Slot นะครับ เกมใหม่ล่าสุดนะครับของค่าย พี จี คือแนว Fortune นะ เกมนี้ ใหม่สุดแล้วตระกูล Fortune นะครับเพื่อนๆก็มาทุน สามพันยี่สิบเก้า บาทนะครับ เล่นแบบไหน bet เท่าไหร่นะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยเมื่อก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนอีกเช่นเคยนะครับ ก็กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ หลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆแจ้งช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่าไปแต่ละเกมมึงไม่รู้หรอกนะครับ แต่เวลานาทีชั่วโมง นะครับวินาทีเราไม่รู้หรอกเกมไหนมาไม่มามีแอดมินแจ้งเกมแตกพวกมึงมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะครับเพื่อนๆเออนะครับ ก็ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแชร์กันในกลุ่มเออไม่เงาไม่เงาดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอนอยู่กันเยอะนะครับ สองพัน กว่าคนเลยทีเดียว ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะ กูปักหมุดไปเรียบร้อยแล้วมานะครับทุน สามพัน เศษยี่สิบเก้า บาทนะครับไป bet สิบเริ่มต้น สามสิบ auto ก่อนเออ ตระกูล Fortune กูว่าเกมนี้เล่นน่าเล่นสุดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับโบนัสวิ่งถึงแปดรอบนะครับ ถ้าเข้าโบนัสของมันเออไม่เหมือนใครดี อืมเงียบๆนะรู้สึก โอ้ยถ้วยทอง หนึ่งร้อย bet สิบ ฮึบ ปกติเกมใน Fortune ไม่ค่อยจับเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆกูไม่ค่อยชอบ แต่ว่าเกมนี้โอ้โหกำไรเกือบทุกครั้งเลยนะครับ ไม่เล่นไม่ได้ เออ แต่เวลาโดนเทก็หนักเหมือนกันนะครับ เหมือนเกมอื่นอ่ะเหมือนวัวเหมือนเสือนะเออนะครับ เวลาไม่จ่ายก็เกมนี้นะครับ อันตรายเหมือนกัน เออ แต่บวกกับ Lucky Time อุ่นใจกว่าเดิมเยอะนะครับ เดี๋ยวลอง ปรับ bet หน่อยเดี๋ยวนะครับ มา เห็นไหมปรับ bet มาไหมมาไหมมาไหม ไม่มา ปรับ bet ทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ ได้ลุ้นเลย แต่คุณ Fortune นี้เรื่องปรับ bet กูยกให้ที่หนึ่งเลยนะครับ ไม่ปรับไม่ได้ เออตรงไงก็ต้องปรับ รอบสองรอบสอง bet สามสิบ เอ้าโอ้โหนึกว่าจะมาไอสัตว์ โอ้ไม่มาซะงั้นหลอกดอกกูนี่ว่า โอ้ย จะหายไปพันหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห ดูดไวโคตรไว เอ้ยลายคำนวณ ลายคำนวณแย่แต่ได้ลุ้นลุ้นโบนัสสองรอบแล้วไปสามสิบนะโอ้โหแต่ลายน่าเกลียดมาก รอบสาม เออต้องแบบนี้ดิ มาสะอึกเลยขอตัวแดงกับตัวม่วง ดอกแรกอุ้ยพันห้าโอ้โหไอ้เหี้ยไม่จ่าย เอ้า โอ้โห เฮ้ยไม่จ่ายเลยตอนนี้ โอ้โหเกินไป โอ้ยตอนนี้กูไม่ได้สักบาทเลย โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้าดอกสุดท้าย เท่าไรโอ้โหพันห้า โอ้โหไอสัตว์ เจ็ดหมุนไม่จ่ายเลยจ่ายดอกสุดท้ายหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบโอ้โห super mega เลย โอ้จะได้อยู่แล้ว โอ้โหตอนนี้คืนทุนมานะครับเพื่อนลายสวยมาก แต่บวกมาบางหน่อยนะครับเกมเพิ่งเริ่มได้สี่นาที โอ้โหไม่จ่ายเลยไอสัตว์แปดหมุน มาจ่ายดอกเดียวดอกสุดท้าย มา ลองมาสี่สิบหน่อยนะครับเพื่อนๆ โอ้แตกนอกเออแตกนอกก็ยังดีด้วยได้ทบข้างในหนึ่งพันสี่สิบ ก็บวกข้างในประมาณ สองพัน กว่านะครับเออกำไรพันกว่าแล้วค่อยยังชั่วหน่อย โอ้นี้สามรอบนะครับได้โดดนะครับเบสสามสิบ เออเกมนี้กูว่าโดดไม่ยากนะความคิดกูนะ นะครับ แต่เทียบเกมวัวนี่โอ้โหโดดยากมากเกมนั้นลีลาจัดเลย จะโดดไม่โดดนะ โอ้โหไวไวไวมากตอนนี้ เมื่อกี้เล่นเล่นไปเล่นมานี่จะหายแล้วกำไรเมื่อกี้ เหลือสามพันสามลองดูเบทห้าสิบดิ เอ้ย จะเท่าทุนแล้วโอ้โหที่เล่นมาหายหมดเลย โอ้โหเบ็ดร้อยดู โอ้โห โอ้ยทำอะไรของกูเนี่ยบวกมาแล้วแท้ๆ เอ้า โอ้ยรอบนอก โอ้โหสามพันสองห้าสิบ โอ้โหรอบนอกรอบที่สองพอไอสัตว์ นะครับเพื่อนๆ <laughs> กำไรสามพันเท่าไหร่วะ กำไรสองพันกว่าแล้วนะครับพอพอนะครับเพื่อนๆเออได้เท่านี้ก็ถือว่าบุญแล้ววันนี้โอ้โหเข้าฟรีนะครับเข้าโบนัสแปดหมุนจ่ายดอกเดียวพันห้านะครับรอบนอกมา อีกพันหนึ่งนะครับรวมกันเป็นสองพันกว่านะครับแต่ก็โอ้โหรู้สึกว่าวันนี้เกมจะแข็งๆไงไม่รู้นะนี่ได้ดอกนี้นะครับชื่นใจเลยทีเดียวนะครับเออเกือบเต็มกระดานเนี่ย นะครับใบพันสองใบที่เหลือก็ใบห้าร้อยใบร้อยนะครับได้มาสามพันกว่า นะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพื่อนวันนี้ดูต้องค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะครับ เท่านี้ถือว่าเยอะแล้วตระกูลฟอร์จูนนะครับเพื่อนเออนะครับ ตาห้าวกลัวหมดนะดูทรงนะครับ วันนี้เกมแข็งสัสๆเลยอ่ะก็ก่อนจากไปนะครับฝากเพื่อนกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ